คุณจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยคนใหม่ พร้อมภรรยาเดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการ 新任中华人民共和国驻泰王国特命全权大使张建卫与夫人苗海燕抵达泰国，正式复新。新任中华人民共和国驻泰王国特命全权大使张建卫和夫人苗海燕抵达泰国正式复兴。泰国各个商会领导前往机场迎接。泰国各界商会领导前往机场迎接。ผู้นำจากสมาคมต่างๆของไทยได้เดินทางไปสนามบินเพื่อให้การต้อนรับ张大使表示，中泰是亲密伙伴，建交五十年来风雨同舟，今年是友谊金色五十年，两国发展迎来新机遇。张大使表示，中泰是亲密伙伴，建交五十年来风雨同舟，今年是友谊金色五十年，两国发展迎来新机遇。ท่านทูตจางกล่าวว่า ไทยและจีนเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดตลอด ห้าสิบ ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูต ปีนี้ถือเป็น ห้าสิบ ปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีน ซึ่งเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศ 张大使希望与泰方各界携手同行，落实两国领导人共识，推动中泰命运共同体不断深化。张大使希望与泰方各界携手同行，落实两国领导人共识，推动中泰命运共同体不断深化。ท่านทูตจางหวังว่าจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนของไทยขับเคลื่อนประชาคมร่วมจีนไทยให้ก้าวลึกและมั่นคงยิ่งขึ้น